หลักการตลาดและการจัดการการดำเนินงาน หน่วยที่ สี่ ตอนที่ สอง การกำหนดตลาดเป้าหมาย แนวคิดการกำหนดตลาดเป้าหมาย แนวคิดและหลักเกณฑ์ของตลาดเป้าหมาย Targeting Concepts การกำหนดตลาดเป้าหมาย เกิดขึ้นหลังจากกระบวนการแบ่งส่วนตลาดเสร็จสิ้นแล้ว โดยเป็นการตัดสินใจเลือกส่วนตลาดที่ดีที่สุดที่ธุรกิจจะเข้าไปดำเนินการ นิยาม คือการเลือกส่วนตลาดที่เหมาะสมกับทรัพยากรขององค์กร เพื่อสร้างความได้เปรียบทางการแข่งขัน และสร้างกำไรสูงสุด ลักษณะของตลาดเป้าหมายที่ดี สาม ประการ หนึ่ง. ตลาดเป้าหมายต้องเข้าถึงได้ accessible ธุรกิจต้องระบุตัวตนลูกค้าได้ชัดเจน และสามารถสร้างกิจกรรมทางการตลาด เพื่อตอบสนองความต้องการของกลุ่มนั้นได้จริง สอง. ตลาดเป้าหมายต้องมีขนาดใหญ่พอ substantial ขนาดของตลาดต้องมีความคุ้มค่าต่อการลงทุน มียอดขายและกำไรเพียงพอให้ธุรกิจดำเนินการต่อได้ สาม. ตลาดเป้าหมายต้องวัดได้ measurable ต้องสามารถประเมินขนาดของตลาด หรืออำนาจการซื้อได้ เพื่อให้นักการตลาดวางแผนกิจกรรมได้ถูกต้อง เจาะลึกกลยุทธ์การกำหนดตลาดเป้าหมาย สาม รูปแบบ นักการตลาดต้องเลือกกลยุทธ์ให้สอดคล้องกับลักษณะผู้บริโภคดังนี้ หนึ่ง. กลยุทธ์การตลาดรวม undifferentiated marketing หรือ mass marketing แนวคิดมองว่าผู้บริโภคมีความต้องการคล้ายคลึงกัน จึงไม่แบ่งแยกความแตกต่าง แต่จะออกแบบผลิตภัณฑ์และแผนการตลาดรูปแบบเดียว เพื่อดึงดูดใจคนจำนวนมากที่สุด จุดเด่น ช่วยลดต้นทุนรวมของธุรกิจได้มาก ทั้งต้นทุนการผลิต economy of scale ลดสินค้าคงเหลือ ค่าขนส่ง และค่าโฆษณา เพราะทำแบบเดียวสำหรับทุกคน ตัวอย่างโคคาโคล่าในยุคแรกที่เน้นตลาดมวลชนด้วยผลิตภัณฑ์เดียวทั่วโลก สอง. กลยุทธ์การตลาดมุ่งหลายส่วน differentiated marketing แนวคิดเลือกตลาดเป้าหมายมากกว่า หนึ่ง ส่วน และออกแบบผลิตภัณฑ์หรือส่วนผสมการตลาด สี่พี ให้แตกต่างกัน เพื่อให้เหมาะสมกับแต่ละกลุ่มโดยเฉพาะ จุดเด่น สามารถสร้างยอดขายรวมได้สูงกว่าการตลาดแบบรวม เพราะตอบโจทย์ลูกค้าได้ตรงจุดกว่า ข้อจำกัด ต้นทุนดำเนินงานสูงขึ้นในทุกด้าน ทั้งการปรับปรุงสินค้า การวางแผนการตลาดหลายแผน และต้นทุนช่องทางจำหน่ายที่เพิ่มขึ้นตามจำนวนกลุ่มเป้าหมาย สาม. กลยุทธ์การตลาดเฉพาะส่วน concentrated marketing หรือ niche marketing แนวคิดเลือกตลาดเพียงส่วนเดียวจากหลายส่วน เพื่อทุ่มเททรัพยากร สร้างความเป็นเชี่ยวชาญในตลาดกลุ่มเล็กๆ นั้น จุดเด่น เหมาะกับธุรกิจที่มีทรัพยากรจำกัดทำให้ครองใจลูกค้าในกลุ่มนั้นได้เหนียวแน่น และมีส่วนครองตลาดสูงในกลุ่มดังกล่าว ความเสี่ยงสูงที่สุด หากตลาดส่วนนั้นความนิยมลดลง หรือมีคู่แข่งรายใหญ่กระโดดเข้ามาเล่นในตลาดนี้ ธุรกิจอาจล้มเหลวได้ทันที เพราะไม่มีตลาดอื่นรองรับ ปัจจัยชี้ขาดในการเลือกกลยุทธ์ determinants การจะเลือกว่าจะใช้กลยุทธ์แบบใด ต้องพิจารณาจาก สี่ ปัจจัยหลัก หนึ่ง. ทรัพยากรขององค์การ มีจำกัด เลือกกลยุทธ์ตลาดเฉพาะส่วน concentrated มีไม่จำกัด เลือกกลยุทธ์ตลาดรวม mass หรือมุ่งหลายส่วน differentiated สอง. ความคล้ายคลึงกันของผลิตภัณฑ์ สินค้าพื้นฐาน เช่น ข้าวสาร เกลือ น้ำมัน ใช้กลยุทธ์ตลาดรวม สินค้าที่มีความต่าง เช่น เสื้อผ้า รถยนต์ สมาร์ทโฟน ใช้กลยุทธ์มุ่งหลายส่วนหรือเฉพาะส่วน สาม. วงจรชีวิตผลิตภัณฑ์ สินค้าช่วงแนะนำ New Product มักใช้ตลาดรวม หรือตลาดเฉพาะส่วน สี่. ความคล้ายคลึงกันของตลาด หากผู้บริโภคมีรสนิยมเหมือนกัน ใช้กลยุทธ์ตลาดรวม หากผู้บริโภคมีความต้องการหลากหลาย ต้องใช้กลยุทธ์มุ่งหลายส่วน ขั้นตอนการกำหนดตลาดเป้าหมาย กระบวนการคัดเลือกตลาดเป้าหมาย The selection process เพื่อให้ได้ตลาดที่แม่นยำ ต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์และการให้คะแนนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การประเมินความน่าสนใจและความสามารถ ต้องวิเคราะห์ สอง ปัจจัยใหญ่คือ หนึ่ง. ความน่าสนใจของส่วนตลาด Market Attractiveness ดูปัจจัยภายนอกว่าตลาดนี้น่าลงทุนไหม ปัจจัยด้านตลาด ขนาดตลาด อัตราการเติบโต ปัจจัยเศรษฐกิจและเทคโนโลยี เงินลงทุนในอุตสาหกรรม วัตถุดิบ ปัจจัยการแข่งขัน จำนวนคู่แข่ง สินค้าทดแทน ปัจจัยสภาพแวดล้อม กฎหมาย การยอมรับของสังคม กระบวนการคัดเลือกตลาดเป้าหมาย The selection process เพื่อให้ได้ตลาดที่แม่นยำ ต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์และการให้คะแนนดังนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง การประเมินความน่าสนใจและความสามารถ ต้องวิเคราะห์ สอง ปัจจัยใหญ่คือ หนึ่ง. ความน่าสนใจของส่วนตลาด Market Attractiveness ดูปัจจัยภายนอกว่าตลาดนี้น่าลงทุนไหม ปัจจัยด้านตลาด ขนาดตลาด อัตราการเติบโต ปัจจัยเศรษฐกิจและเทคโนโลยี เงินลงทุนในอุตสาหกรรม วัตถุดิบ ปัจจัยการแข่งขัน จำนวนคู่แข่ง สินค้าทดแทน ปัจจัยสภาพแวดล้อม กฎหมาย การยอมรับของสังคม สอง. ความสามารถของธุรกิจทางการแข่งขัน ดูปัจจัยภายในว่าเราสู้เขาได้ไหม สถานภาพตลาด ส่วนครองตลาดของคู่แข่ง ทัศนคติลูกค้า ทุนและเทคโนโลยี เรามีทุนและเทคโนโลยีสู้คู่แข่งได้หรือเปล่า ความสามารถขององค์การ ศักยภาพบุคลากร ขวัญกำลังใจพนักงาน ขั้นตอนที่สองถึงสาม การคำนวณและเลือก นำปัจจัยข้างต้นมาใส่ค่าน้ำหนักแล้วให้คะแนน เช่น คะแนนเต็ม ห้า แล้วคำนวณออกมาเป็นตัวเลข นำผลลัพธ์ไปพลอตกราฟลงในแผนผังการคัดเลือกตลาดเป้าหมาย หรือ Matrix เพื่อดูว่ากลุ่มไหนตกอยู่ในช่องที่ความน่าสนใจสูง และความสามารถแข่งขันสูง ก็จะเลือกกลุ่มนั้นเป็นเป้าหมาย การวัดผลความสำเร็จ Evaluation เมื่อดำเนินการแล้วต้องตรวจสอบผลลัพธ์ผ่าน ห้า ตัวชี้วัด หนึ่ง. ยอดขาย Sales เทียบกับเป้าหมาย และวิเคราะห์แนวโน้ม สอง. การสื่อสารและโฆษณา วัดการรับรู้และอิทธิพลของโฆษณา สาม. ซี อาร์ เอ็ม วัดประสิทธิภาพการสร้างความสัมพันธ์ลูกค้า สี่. การตลาดออนไลน์ วัดผลตอบรับทางโซเชียลมีเดียหรือการค้นหา ห้า. การตอบรับของลูกค้า ความสนใจและการเข้าร่วมกิจกรรม กรณีศึกษา กลยุทธ์เจาะตลาดของ Unilever Unilever เป็นตัวอย่างของการใช้กลยุทธ์การตลาดมุ่งหลายส่วน Differentiated Marketing อย่างชัดเจนในตลาดแชมพู โดยมีแบรนด์ย่อยถึง เจ็ด แบรนด์ เพื่อตอบสนองลูกค้าคนละกลุ่ม หนึ่ง. Sunsilk เจาะตลาดมวลชน Mass Market ผู้หญิงทั่วไปที่อยากผมสวย เน้นสินค้าราคามาตรฐาน หาซื้อง่าย สอง. Clear เจาะกลุ่มผู้มีปัญหารังแค และต้องการดูแลหนังศีรษะ โดยใช้เทคโนโลยี Nutrium หนึ่ง Zero สาม. Dove เจาะกลุ่มผมแห้งเสียที่ต้องการการบำรุงล้ำลึกด้วยโปรตีนนม เป็นสินค้าระดับพรีเมียม สี่. Keratinology เจาะกลุ่มรักการทำผมที่ซาลอน ต้องการคงความสวยเหมือนเพิ่งออกจากร้าน ห้า. Tresemme เจาะกลุ่มผู้ชอบจัดแต่งทรงผมเองที่บ้าน แต่อยากได้คุณภาพระดับมืออาชีพ Professional หรือ Salon Quality หก. Mott's Hair เจาะกลุ่มวัยรุ่นที่ชอบ styling แฟชั่นแบบญี่ปุ่น เน้นความทันสมัย เจ็ด. Toni and Guy เจาะกลุ่มผู้มีกำลังซื้อสูง High End ที่หลงใหลในแฟชั่นระดับ London Fashion Week ชอบแสดงความเป็นตัวของตัวเอง